สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เมษายนวันอังคารนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่อำเภอนาแห้วนะครับ จะไปดูงานเทศกาลแห่ดอกไม้กันนะครับ ที่วัดศรีโพชัย ตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตทบ้านตาดนะครับ ก็ได้เติมน้ำมันเต็มถังไป แปดสิบบาทนะครับ ก็ set zero มาจากบ้านแล้วนะครับ มาเราเริ่มเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวแวะกินกาแฟที่ปตทวังตะพุงนะครับ เอสเปรสโซ่เย็นครับ แวะเติมน้ำมันนะครับที่ปตทวังตะพุงเต็มถังคืนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไปเดินทางกันต่อครับ จากอุดรธานีนะครับใช้เส้นทางหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะครับตรงมาถึงอำเภอวังตะพุงนะครับแล้วก็เข้ามาในตัวเมืองนะครับเจอสถานีตำรวจนะครับสี่แยกก็เลี้ยวขวามา แล้วก็จะมาใช้เส้นทางนี้นะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายไปนี่ลัดไป เส้นถนนโค้งร้อยศพนะครับไปโผล่ก่อนถึงอำเภอภูเรือนะครับ หมายเลขสองหนึ่งสี่ศูนย์ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงโค้งร้อยศพแล้วนะครับ ก็ขอพักรถแป๊บหนึ่งขับรถขึ้นมานะครับที่ถนนโค้งร้อยศพนะครับเมื่อกี้ใส่เกียร์สองลากรอบขึ้นมานะครับเดี๋ยวขอพักรถแป๊บหนึ่ง เดินทางกันต่อนะครับ น้องแมนไปถึงที่อำเภอด่านซ้ายแล้วนะ ผมยังไม่ได้เข้าภูเรือเลย แต่น้องจะรอนะครับ ข้างหน้าเราก็คือจุดชมวิวภูหินกองนะครับ จุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ถ้าบรรยากาศตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะ แต่ตอนนี้มันร้อนเกิน ด้านขวาก็จะมีร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศดีเหมือนกันนะ เป็นระเบียงเป็นแพนะครับ เจอสามแยกข้างหน้านะครับ ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอภูเรือนะครับ ถึงอำเภอภูเรือแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่แวะนะ จะรีบไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนสองศูนย์หนึ่งสามนะครับ เข้ามาถึงอำเภอด่านซ้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตรงไปจนสุดแล้วก็เจอสามแยกนะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอนาแห้วกัน นาแห้วอีกสามสิบสามกิโลเมตรนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปเจอน้องแมนก่อน น่าจะรออยู่ตรงข้ามการไฟฟ้านะ นี่น้องแมนไปกันนะครับ สวัสดีครับ รอนานไหม
โอ้ประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วพี่
โอ้ย ทำไมไม่กางเต็นท์รอเลย
ใช่ผมว่าจะกลางแล้วเนี่ยพี่ให้มาดี
<laughs> เดี๋ยวออกเดินทางนะครับ เดินทางต่อออกจากอำเภอด่านซ้ายตรงไปอำเภอนาแห้วนะครับ พอดีที่คล้องคอนะครับ โกโปรมันหักนะเมื่อกี้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทน ไปครับเดินทางกันต่อ นะครับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสาม ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย เดี๋ยวมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมนะ นี่นะครับ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจ้อมนะ มาถึงนี่ต้องกินนะ ที่นาแห้วนะ เติมน้ำมันที่ปั๊มนาแห้วนะครับ อีกหนึ่งร้อยสิบบาท แยกนี้นะ บ้านเหมืองแพร่เราก็จะตรงมานะครับ น้องแมนได้จองรีสอร์ทไปแล้วนะ วันนี้เราไม่เอาอุปกรณ์แคมป์มานะครับ เราจะเปิดห้องนอนเย็นๆนะ อุณหภูมิที่เทอร์โมตอนนี้ สี่สิบหก องศา ก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับ อันนี้มีชื่อไหม
นาแห้วโฮมสเตย์ครับ
นาแห้วโฮมสเตย์
ไอ้ยังไม่เป็นทางการนะ
ยังไม่เป็นทางการ
เดี๋ยวปักหมุดให้อย่างปักหมุดให้แต่ว่าห้องสะอาดนะครับ ดูดีมากเลย
เออ
ห้องแบบ feel นอนบ้านอะพี่เหมือนนอนนอนห้องที่บ้าน ห้องน้ำก็สะอาดนะ ใหญ่ด้วยลองเข้าไปดู
มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหม
มีมี ไม่มีแต่จากุซซี่แค่นั้น
โอ้โอเคโอเค
ห้องน้ำใหญ่มาก
นี่นะครับที่พักของเรานะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตโดรนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้มันอยู่ ลืมไหม ตรงนี้อยู่ที่ ข้างๆแม่น้ำนะครับ ข้างหน้าเราคือสะพาน ข้ามไปยังประเทศลาวนะครับ จุดผ่อนปลนบ้านเหมืองแพร่นะครับ ที่พักเราใกล้มากเลยนะ ได้ยินข่าวว่าเดือน กลางๆเดือนนะครับช่วงสงกรานต์สิบสี่เมษาเขาทำสะพาน แล้วพายุเข้านะครับสะพานข้ามลาวก็เลย พังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะ จริงๆจะข้ามลาวก็ได้แต่ว่าเขาปิดหกโมงเย็นนะครับ วันนี้ก็คงไม่ทันแล้วเลยครึ่งชั่วโมงเอง โอเคครับมาถึงแล้วนี่ชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่นะครับ ตอนเย็นเราจะไปดูเทศกาลงานแห่ดอกไม้ต้นดอกไม้นะครับ แต่ว่าจะใหญ่กว่านี้หลายเท่านะ ก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับหมายถึงว่าเทศกาลงานแห่ดอกไม้นะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับจุดผ่อนปลน ชายแดนบ้านเหมืองแพร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศลาวนะครับเพื่อนบ้านเรา จริงๆระดับน้ำนี่ก็เท่าเข่านะเดินข้ามได้เลยนะครับ สะพานเอเอแพที่ข้ามนี้ก็พังแล้วนะ ตอนนี้ก็ น้ำน้อยนะ ในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ข้ามไปวัดฝั่งนู้นนะ น่าจะเป็นวัดโพชัย แล้วก็จะมีเบียร์ลาวขายนะครับ เขาจำกัดคนละหกกระป๋องหรือหกขวดนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยววันพระเราข้ามไปอีกทีครับเพราะว่านาแห้วเราก็มาบ่อยอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่วัดศรีโพชัยนะครับตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยกันนะครับ ไปดูขบวนแห่ดอกไม้กันนะครับ ซ้ายมือเราคือวัดศรีโพชัยนะครับที่ตำบลแสงภา โคตรสูง
มอไซค์มาเหรอ
ใช่พี่นั่นไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดศรีโพชัยตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีประเพณี งานแห่ดอกไม้นะครับ งานประเพณีแห่ต้นดอกไม้บ้านแสงภา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ถือเป็นงานหนึ่งเดียวในประเทศไทยและในโลกซึ่งจัดขึ้นที่วัดศรีโพธิ์ชัยแสงภา ที่มีการแห่ต้นดอกไม้ตั้งแต่ก่อสร้างวัดจนแล้วเสร็จ ปัจจุบันกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ปี จากการบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ของอำเภอนาแห้ว ทำให้ทราบว่าประเพณีกระทำตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่นิยมบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ จากเดิมเป็นดอกมาสู่ช่อ และพัฒนาเป็นพานพุ่มหรือพานบายศรีขนาดต่างๆ จนกลายมาเป็นต้นดอกไม้อย่างในปัจจุบัน โดยชาวบ้านมีความเชื่อว่าการนำดอกไม้มาบูชาพระ ชาวไทยถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ การบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ถือว่าเป็นสิ่งอันมงคล ด้วยการเก็บดอกไม้ที่สด ดอกสวยงามที่สุดมาทำโครงไม้เรียกว่าต้นดอกไม้ ขนาดเล็กถือคนเดียว ขนาดกลางใช้คนหามสี่คน ขนาดใหญ่ใช้คนหาม หกถึงสิบ คน โดยชาวบ้านมีความเชื่อและถือเป็นสิริมงคล ที่ได้นำดอกไม้มาบูชาพระรัตนตรัย ขอให้อยู่ดีมีสุข ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองร่มเย็น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บวัวควายสัตว์เลี้ยงขยายคอกออกผลสมบูรณ์ และแก่นสำคัญคือเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีแก่คนในชุมชนช่วงวันปีใหม่ไทย ผู้หามต้นดอกไม้ต้องโยกประกอบจังหวะ ให้ต้นดอกไม้หมุนซ้ายหมุนขวาตามจังหวะเสียงกลองคล้อง ฉิ่งฉาบที่บรรเลงประกอบจนครบสามรอบ ต้องติดเทียนและจุดเพื่อให้เกิดแสงสว่างด้วยทุกต้น สำหรับโครงสร้างดอกไม้ประกอบด้วยโครงสร้างไม้ไผ่ทั้งหมด ไม่มีลวด ไม่มีตะปูที่จะใช้ผูกหรือตอก การสร้างต้นดอกไม้ต้องนำอุปกรณ์และดอกไม้สดมาประกอบสร้างให้เสร็จภายในวันเดียว จากนั้นนำต้นดอกไม้ไปรวมกันที่วัดเพื่อรอเวลาแห่ในเวลาค่ำ ก่อนถึงเวลาแห่ทุกคนไปรวมตัวกันที่วัด เมื่อถึงเวลาแห่ต้องโยกต้นไม้หมุนตามจังหวะกลองอย่างสวยงาม ขนาดต้นใหญ่ที่สุดมีความกว้าง สาม เมตร สูง สิบห้า เมตร ทั้งนี้ต้นดอกไม้ที่ได้แห่แล้วจะวางไว้ในบริเวณรอบวัดจนรุ่งเช้าให้นักท่องเที่ยวสามารถเก็บภาพเป็นที่ระลึก ประเพณีแห่ต้นดอกไม้มีการแห่ทุกปี เริ่มจากวันสรงน้ำพระพุทธรูป เริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน วันอังคารที่ สิบหก เมษายน และวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแห่ต้นดอกไม้ต้องแห่ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ราวๆหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม และต้องแห่ที่วัดรอบพระอุโบสถเท่านั้น ต้องแห่ให้ครบสามรอบ รอบที่หนึ่งบูชาพระพุทธ รอบที่สองบูชาพระธรรม รอบที่สามบูชาพระสงฆ์ เมื่อแห่ครบทั้งสามรอบแล้ว ต้องวางต้นดอกไม้ทุกต้นไว้รอบพระอุโบสถ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยตลอดทั้งคืน
ขอวัดก่อนครับ ใช่ได้เอกสารอนุญาตจากวัดก็ไปขอที่กปทนะครับ ที่กรมการบินต่อ ได้กรมการบินแล้วก็มาแจ้งความนะครับ แจ้งลงบันทึกประจำวันว่าเราจะบินโดรนในสภ.พื้นที่จากนั้นก็โทรแจ้งหน่วยแอนติโดรนนะครับ ก็ถือว่าจบ มีข้าวขาว
อืมอยู่ไหนนะแมนตอนนี้
บ้านพี่นางครับ ที่นาแห้ว
โรงเรียนไม่กวาด
แวะกินข้าวทุกบ้านครับ มามาเหมือนบ้านตัวเองแล้วนาแห้ว
อ๋อเป็นร้านขายไม้กวาด
เป็นบ้านทำไม้กวาด
อืม
ขายไม้กวาดก่อนถึงบ้านแสงพาแวะซื้อได้
ก่อนถึงแสงพา
ใช่ครับ
โรงเรียนแม่มด
อืม
เดือนไปหมดฮอกวอตส์ฮอกวอตส์
สุดยอดเลย
ตอนแรกก็ anti mirrorless นะ
ตอนแรก
อืม
ตอนมันเข้ามาใหม่
ใช่ ก็ก็ตอนตอนนั้นที่ผมขายก็มาคุยกับอบตแสงพาให้ผมหน่อยไอ้ป้ายจุดชมวิวน่ะมันจะใหญ่ไปไหนไปถ่ายไม่มีวิวมีแต่ป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนาวาราเหรอ
เออ
จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดในประเทศไทย
มันใหญ่โพดนะ
โอ้นี่ไปยุ่งกับเขาไม่ได้
นี่ก็ไรนี่อะไรสาระ
สิบกว่าปีที่เทรดต้นดอกไม้นี่มันมันเริ่มเป็นที่รู้จัก
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ก็ทำธุระส่วนตัวนะครับ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกมาหาซื้อหมูนะครับ ซื้อลูกชิ้นแล้วก็ซื้อมะนาวนะครับ เพื่อที่จะไปทำอาหารมื้อเช้ากินกันที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ
สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะครับ ออกจากที่พักเดี๋ยวขึ้นไปที่นาท่อนแคมป์วิวกันต่อนะครับ ข้างหน้าเราก็วัดถ้ำผากลองนะครับ ออกจากนาแห้วมาเราก็จะแยกเข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไปนี่นะ นี่นะตามไปเลี้ยวขวา วัดหินเลย เออพี่ไปทางนี้เหรอวันที่ฝนตกอ่ะเอาแว่นแว่นมากับใจเอกอะเออ เนี่ย โอ้ เห็นบาปแล้วเนาะ เขาฉลาดเนี่ยเขาออกรถมาเขาถอดยางขายเลย โอเคครับ แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ ขี่รถมือเดียวอ่ะคลัตช์ก็ไม่กำ
ไปเลย
กาแฟเฉยเลยที่นาแห้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนโค้งร้อยศพนะครับ พอดี footage เหลือนะครับ ก็เลยถ่ายขากลับระหว่างทางนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ